สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็ง ทุกทุกท่านค่ะ มาพ้อกันกับเจ้อุ๊ช่วงบ่ายเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้อุ๊สิได้พา FC ทุกทุกท่านหรือคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน ไปตามแนวทางเลขชุดปลดหนี้3ตัวตรงโต๊ดค่ะ แต่ว่าโดยจริงๆแล้วเจ้าของตัวเลขเพิ่นเนาะเพิ่นเอิ้นว่าสูตรมหัศจรรย์ว่าซั่นค่ะ เพิ่นค้นคว้ามาตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2525ว่าซั่นค่ะเพิ่นว่า ค้นคว้ามาจนว่าเดี๋ยวนี้บรรลุแล้วว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่น add ไลน์มาหาเจ้อุ๊เพิ่นว่าโอ้ยเจ้อุ๊เจ้าคือไปหาเอาเลขยากแท้ว่าซั่นข่อยคือเหลือตนเจ้าแท้ว่าซั่น เพิ่น add ไลน์มา2มื้อเนาะค่ะเจ้อุ๊จั่งค่อยได้รับ add เพิ่นเป็นเพื่อนเนาะค่ะ เพิ่นว่าโอ้ยมื้อแรกก็บ่รับมื้อสองก็บ่รับเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ ทางเจ้อุ๊ก็ย้านแหมค่ะย้านว่า add มาแล้วคันรับเพื่อนจักเป็นหยังแหน่เดี๋ยวนี้มันแฮ่งอยู่ยากเนาะค่ะแก๊งมิจฉาชีพก็หลายว่าซั่นเจ้อุ๊ก็เลยโอ้ยวิตกกังวลไปเอาเองคิด ไปเรื่อยเปื่อยค่ะจิตตกกะปานนั้นค่ะ ก็เลยบ่กล้ารับแหมค่ะ บาดที่นี่ เจ้อุ๊มื้อคืนนี่ค่ะเจ้อุ๊ก็เลยได้ ส่งไลน์ไปถามเพิ่นถามอันนั้นอันนี้อยู่ไสน้อแหมค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ภูเขียวว่าซั่นค่ะ บัดนี้เอาเป็นไดน้อว่าซั่นเพิ่นก็บอกเพิ่นก็พิมพ์บอกประวัติเพิ่นมาว่าเพิ่นอยู่หั้นอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่จั่งซี้นะค่ะบ่เคยถูกจักเที่ยเลขน่ะว่าซั่น แล้วเพิ่นก็มาเบิ่งคลิปเจ้อุ๊เพิ่นก็หาหัวขวัญเจ้อุ๊ว่าเจ้อุ๊โอ๊ยเจ้าคือทุกข์แท้เจ้าใส่แว่นขาเดียวเพิ่นหาหัวขวัญเจ้อุ๊แหมค่ะ เจ้อุ๊ก็เลยอดขำนำเพิ่นบ่ได้เจ้อุ๊ก็ขำอย่างไงกันค่ะบ่แม่นดอกค่ะของเจ้อุ๊เนี่ยมันขาหักแหมค่ะหักแล้วสิไปเปลี่ยนพอดีสิไปเปลี่ยนรุ่นเดียวกันนี่เฟรมแว่นนี่แหมค่ะมันบ่มี อันแว่นคือจั่งเจ้อุ๊เนี่ยมันบ่มีเฟรมรุ่นนี้ว่าซั่นค่ะเจ้อุ๊เลยบ่ได้ใส่ใส่แว่นขาเดียวค่ะเดี๋ยวก็ก้มๆเงยๆอยู่โอ๊ย FC ก็จ่มอยู่โอ๊ยข่อยวินแล้วเจ้อุ๊ว่าซั่น ข่อยวินนำเจ้าโพดเจ้าติงรู้ว่าซั่นว่าให้เจ้อุ๊เนาะค่ะเจ้อุ๊ก็ขำขำแหมค่ะขอโทษขออภัยเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ หรือเพื่อนๆ FC สุผู้สุคนล่ะค่ะที่เบิ่งเห็นเจ้อุ๊ลอกแลกลอกแลกลอกแลกบ่แม่นหยังนี่ค่ะแว่นเจ้อุ๊สิหลุดจากตาเนาะค่ะสิหลุดจากหู เอาหนังยางมาพันไว้กะโอ้ยหลุดแหมค่ะมันหักจริงๆแล้วเจ้อุ๊บ่ว่าสิใส่ขาเดียวดอกค่ะว่าสิไปใส่สองขานี่ล่ะไปเบิ่งแล้วมันบ่มีรุ่น แบบคือของเฮามันบ่มี ขามันน่ะแหมค่ะก็เลยจำเป็นต้องใส่แบบนี้เนาะค่ะ ซื้อโลดก็ใส่บ่ได้ค่ะย้านเสียตาเนาะค่ะก็เลยมีแต่ ส่วนใหญ่เจ้อุ๊สิตัดแว่นใส่แหมค่ะ สายตาก็ยาวยาวไปหาซื้อใส่ใส่ก็ยากอะแหมค่ะ ก็เลยได้ใส่ขาเดียว FC ก็เลยหลายคนอยู่ค่ะคอมเมนต์มาว่าโอ้ยเดี๋ยวตวนเจ้อุ๊เด้ว่าซั่น วันนี้เจ้อุ๊ก็เลยว่าโอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะอันเฮาใส่อันมันมีหลายอันอยู่เด้ค่ะว่าซั่นดอกบอกเพิ่นมีหลายอันอยู่แต่ว่าใส่มันบ่แจ้งคืออันนี้ว่าซั่นเจ้อุ๊ว่า สำหรับเลขชุดปลดหนี้3ตัวตรงโตดนี่เนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นถูกติดกันมาแล้ว4งวดแล้วว่าซั่นค่ะนี่งวดนี้งวดที่5เพิ่นลงทุนงวดละ200ค่ะแล้วเพิ่นก็เอา รายรับที่เพิ่นได้มา4งวดเพิ่นได้เงิน 80,000 บาทค่ะ เพิ่นซื้อทีละ200 200 200เจ้อุ๊ก็เลยว่าโอ๊ยกะซั่นเจ้อุ๊ก็สิลองตัวเจ้คือดวงดีคือโชคดีแท้เนาะคุณพ่อจะมันขอบบุญขอบคุณหลายๆ เพิ่นว่าอย่าไปซื้อ อัน ตรงเถาะว่าซั่นมันหมดเงินหลายซื้อแค่200ก็พอคือผมนี่ว่าซั่นคุณพ่อว่า200โตดงวดนี้ก็ได้เท่านี้ งวดต่อไปก็โตดก็ได้เท่านี้นะรวม4งวดเพิ่นได้เงิน 80,000 ว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยเจ้อุ๊ผมละนอนบ่หลับว่าซั่นผมดีใจว่าซั่น งวดแรกก็ลองมันก็น่าจัก200กาเข้าว่าซั่นค่ะ งวดที่2โอ้มันสิแม่นบ่ก็ลองกาเข้าว่าซั่นค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อ6กลับแหมค่ะเพิ่นเลยบ่ได้เพิ่นได้แต่โตดเพิ่นว่าลงทุนแค่200เท่านั้นแต่ละงวดเพิ่นว่าเป็นสูตรมหัศจรรย์ผมค้นคว้ามาโดนแล้วหลายสูตรเอามาตัดไปตัดมาเหลือเลขอยู่3ตัวหางเดียวบนพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยเจ้อุ๊ก็ตื่นเต้นเนาะค่ะเมื่อคืนนี่คุยกัน ประมาณครึ่งชั่วโมงได้เนาะค่ะ เพิ่นว่าลองโลดคุณแม่ว่าซั่นเจ้าคือเป็นตาทุกข์ตายากแท้ไปหาเลขคือไปเอายากเอาซ่าแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเลยส่งมาเพิ่นเลยบอกว่าผมไม่เคยลงช่องไหนเลยว่าซั่นเพิ่นว่าบ่เคยลงช่องไหนเลยสิเป็นช่องเจ้อุ๊เนี่ยช่องเดียว แล้วก็เจ้าเดียวว่าซั่นเพิ่นว่าแล้วก็มีคนอื่นที่ว่าสิไป ซุมเปิดช่องใหม่ก็ว่าอยากลงนำอยู่ว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นว่าเอาออกมาของเจ้อุ๊ก็สิลงให้3ตัวมีที่นี่ช่องเดียวว่าซั่นค่ะก็ฟังเบิ่งเนาะค่ะ3ตัวเม็ดเดียวนี่ เพิ่นว่าหายากเด้เจ้อุ๊ว่าซั่นเพิ่นว่ามันก็แม่นแล้วมันหายากอยู่ว่าซั่นดอกว่าเห็นเพิ่นลงโอ้ยจะแม่นหลายโตคัก อันสูตรผมก็มีว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นว่า เลข16หางเข้าตรงๆเลยว่าซั่นบัดนี้เจ้อุ๊ได้ว่าขออนุญาตลงช่องได้บ่น้อคุณพ่อว่าซั่น เพิ่นว่าโอ้ยอย่าไปลงเจ้อุ๊ว่าซั่นเหลียวตนผู้เพิ่นซื้อเฮาบ่สามารถสิเน้นให้เพิ่นได้ว่าตัวใดมันสิออกแต่ว่าถูกแน่เลย16หางนี่บ่ต้องกลับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเลยว่าอย่าไปลงมันสิเสียชื่อเสียงมันก็เลขตัวเดียวคือของผมนี่อันนี้ละ เอาเลยว่าซั่นเพิ่นว่าได้แท้ว่าซั่น เจ้อุ๊ก็เลยว่าเอ้ามันเป็นเลขสัญจรเด้อคุณพ่องวดนี้ว่าซั่นสัญจรก็ลองเบิ่งคันงวดนี้บ่เข้างวดหน้าเข้าแท้ๆว่าซั่นเพิ่นว่า4งวดเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆเลยว่าซั่นเพิ่นเว้ากับเจ้อุ๊เนาะโอ้ยจะมันดีหลายเด้คุณพ่อว่าซั่นดอกว่า ก็ซั่นให้หนูสัมภาษณ์ได้บ่ขออนุญาตลงช่องได้บ่เจ้อุ๊ถามเพิ่นเนาะค่ะขออนุญาตเพิ่น เพิ่นก็เลยหัวขวนเพิ่นบอกว่าโอ้ยผมเสียงบ่ม่วนแหมผมเลยบ่อยากให้สัมภาษณ์ผมเลยบ่อยากลงช่องเพราะว่าเสียงผมบ่ม่วนว่าซั่นเจ้อุ๊ก็เลยว่าโอ้มันสิม่วนจังได๋บ่แม่นหมอลำซิ่งบ่แม่นนักร้องมันบ่ม่วนเด้ค่ะคุณพ่อว่าซั่นเพิ่นเลยหาหัวขวนเจ้อุ๊เนาะค่ะ บัดทีนี้เว้ากันไปเว้ากันมาคุณพ่อเพิ่นเลยว่าลงให้เพิ่นโลดว่าซั่นลงแต่3ตัวนี่ละ เลขล่าง16หางนะ16ชุดนะบ่ต้องเอาลงเด้อว่าซั่นเพิ่นบอกเจ้อุ๊ เพิ่นว่าเดี๋ยวตน FC ว่าซั่น เอาไปลองเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นได้แล้ว4งวดคันเข้างวดนี้โอ้ยว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเว้าแล้วเว้าอีกเพิ่นว่าเพิ่นนอนบ่หลับเพิ่นดีใจหลายเพิ่นบ่เคยถูกเลขเพิ่นซื้อเลข4งวดติดกันเลยล่ะค่ะงวดนี้เป็นงวดที่5ก็เอาไปฟังเบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่าแหมค่ะ คันเข้างวดนี้ก็คือต่อไปก็สิเอาลงให้ซุงวดว่าซั่นเพิ่นว่าคันกลับ6หางก็ได้ แต่ว่าเพิ่นว่ามันลงทุนหลายว่าซั่นเอาน้อยๆเราลง2เนี่ย ลงทุน200นี่ได้หมื่น 20,000นี่ว่าซั่นเลขตัวโต๊ดแหมค่ะ โต๊ด3ตัวน่ะแหมค่ะ คันผู้ใดเอาไปคันสิไปหมุนเล่นก็6ชุดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ มาที่นี่ เลขที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเจ้อุ๊ก็เลยถามว่ามีวิ่งนำบ่คุณพ่อว่าซั่น คุณพ่อว่าโอ้ยคันสิวิ่งก็ตัวนี้แหละบ่นี่ดอกได้แท้ว่าซั่นเพิ่นว่า ตัวเดียวเด้พ่อว่าซั่น มันเป็น2ตัวแหมวิ่งตัวใดก็ได้มาแน่นอนว่าซั่นคุณพ่อว่าเนาะ คันเลขวิ่งเด้อค่ะแต่ว่า3ตัวนี่เม็ดเดียวค่ะตัวเดียวโต๊ด ถูกติดกันมาแล้ว4งวดติดค่ะงวดนี้งวดที่5พ่อเพิ่นก็ว่ามั่นใจคักคือกันมั่นใจอีหลีบัดจังจนว่าได้แอดไลน์มาหาเจ้อุ๊ บอกว่าเหลือตนเจ้อุ๊อยากให้เจ้อุ๊ เอาออกช่องให้ FC ได้มีโชคมีลาภพ่อได้ค่าหมากค่าผู้ค่าปลาทูมาปนว่าซั่นเพิ่นว่าเมื่อคืนเว้ากันสิค่ะ สำหรับเลขชุดปนนี้3ตัวโต๊ดค่ะ1มิถุนายน 2567ค่ะโอ้ยลืมบอกซื้อค่ะ ของคุณพ่อเซียน900ว่าซั่นนี่แหละค่ะก็จะได้หัวขวนกัน เซียน900ว่าซั่นเจ้อุ๊ก็นึกอยู่นึกขำอยู่เอ้า คือบ่ว่าเซียนพันรถเป็นหยังคือเอา900 เจ้อุ๊ว่าเป็นหยังคือเอาแค่900คือบ่เอาฮอดพันว่าซั่น เจ้อุ๊ว่า คันสิว่า500ก็สิว่าเป็นไอ้โจร500อีกว่าซั่น เจ้อุ๊ว่า เพิ่นว่าเอานี่ละเอาอันนี้ละเซียน900นี่ละว่าซั่นพันก็บ่เอาว่าซั่นเพิ่นว่า วิ่ง4รอง0ค่ะ แต่ว่าตัวใดก็มาแน่นอน คุณพ่อวางสิตัวที่เพิ่นฟันเลยคือ4ค่ะ4บนค่ะ ส่วน3ตัว340เม็ดเดียวค่ะ เป็นเลขโต๊ดเนาะค่ะ แต่ว่าคันเพิ่นว่ามันคันสิเบิ้ลสมมติว่าสิเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเนี่ยก็เป็นถ้าเบิ้ล4ก็จะ440หรือ330แค่นี้ว่าซั่นเพิ่นว่าจะเป็นตัวอื่นไปไม่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่ามั่นใจอย่าว่าร้อยค่ะฮอดล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะเพิ่นมั่นใจค่ะจนว่าเพิ่นได้แอดไลน์มาหาเจอุแล้วเพิ่นก็บอกว่า เจอุลองเบิ่งเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะคันอันนี้แล้วนะโอ้แน่นี่ล่ะจะหายจนแท้แน่นอนว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ส่วนเจอุก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อใจดีเพิ่นเป็น FC แหละค่ะเพิ่นว่ากระทาเบิ่งอยู่เพราะว่าเจอุโทรขึ้นไปหาเพิ่นประมาณ 4-5 ทุ่มนี่แหละค่ะเพิ่นก็เว้าค่ะเว้านัวหัวม่วนดีอยู่ค่ะเพิ่นก็อนุญาตให้ลงว่าซั่น ว่า FC ของช่องเจอุเฮ้ยมี เงินซื้อหมากซื้อพลูซื้อปลาทูมาป่นว่าซั่นค่ะ ก็ให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ คันบ่ถูกใจก็ให้ผ่านเด้อค่ะคันถูกใจก็ จัดก็ได้ค่ะเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นสั่งจัดเพิ่นจัดแล้วตอนนี้4งวดที่ผ่านมาเพิ่นจัดแค่200 200แต่งวดนี้ส่งมาให้ดูจัดพันคูณพันค่ะเพิ่นมั่นใจปานนั้นล่ะค่ะ เอาขอให้รวยๆปังๆเด้อค่ะเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ